ที่ซื้อลอตเตอรี่นะคะก็มีโอกาสถูกเลขท้ายสามตัวเลยค่ะวันที่สามสิบหกนะคะคำนวณบวกหนึ่งลบหนึ่งแต้มนะคะก็จะได้เป็นสูตรพลังบวกก็จะได้เป็นสูตรพลังบวกตัวนี้ค่ะ สามหกนะคะเน้นเป็นตัวแรกนะคะก็คือสี่แล้วก็ห้าค่ะสำหรับสี่ห้านะคะน่าสนใจตรงที่ว่าเอาละหกสามก็คำนวณเป็นสองเจ็ดนะคะซึ่งตรงกับเลขดังพอดีงวดที่แล้วนะคะต้องยอมรับเลยว่าเข้าตรงเลยสำหรับสี่สองหนึ่งนะคะย้ำค่ะสี่สองหนึ่งในตำแหน่งของเลขท้ายสองตัวนะคะงวดนี้เวลาเล่นหวยเราจะเน้นสี่ห้าสองเจ็ดเท่านั้นค่ะ เอาล่ะเข้ามาใหม่ลงทะเบียนรับความรวยนะคะพิมพ์คำว่าสี่ห้าสองเจ็ดมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะใครพิมพ์แล้วรอรับความรวยได้เลยเพราะงวดนี้มีโอกาสที่จะถูกสามตัวตรงรางวัลที่หนึ่งจะออกในตารางนี้อย่างแน่นอนนะคะงวดที่แล้วก็เข้าตรงงวดนี้ยังไงก็คือต้องตามให้ได้สี่ห้าสองเจ็ดจะมาทั้งสามตัวตรงจะมาสองตัวหรือจะมาเพียงหนึ่งตัววันนี้อาจารย์ส้มมีคำตอบให้ทุกคนแล้วนะคะ ใครที่ดูอยู่ยังไม่เคยดูรายการอาจจะส้มพารวยเลยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะและที่สำคัญลงทะเบียนรับความรวยพิมพ์คำว่าสี่ห้าสองเจ็ดมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเพราะว่าตัวเลขสี่ตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่นำโชคให้กับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะสำหรับส่วนตัวนะคะงวดนี้ก็ต้องบอกว่าเลขดาวเด่นหวยวันพฤหัสนะคะส่วนใหญ่คนก็จะเทคะแนนมาที่เลขห้าเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะเพราะหวยวันพฤหัสแน่นอนบางคนบอกว่าอาจารย์งวดนี้หวยวันพฤหัสมีห้างวดที่แล้วหวยวันอังคารมีสามอ่ะหวยวันอังคารมีสามให้สามออกสามจริงนะคะก็คือสาม สาม หกถือว่าเป็นเลขเบิ้ลเลยนะคะสาม สาม หกและอีกหนึ่งตัวหวยออกวันพฤหัสหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบางคนนะคะวิ่งห้าก็มีนะคะบางคนวิ่งห้าอย่างเดียวหรือว่าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเตรียมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือเน้นห้าเป็นหลักนะคะและอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะถ้าจะซื้อหวยนะซื้อห้าต้องซื้อเลขสองด้วยนะคะนี่คือหลักการในการซื้อหวยนะบางคนบอกว่าอาจารย์งวดนี้เนี่ยตัวไหนน่าลงทุนที่สุดส่วนตัวนะคะจะมีอยู่แค่สองตัวที่อาจารย์มองแล้วก็จับตาดูอยู่นะคะวันนี้อยากให้คนไทยทั่วประเทศรวยพร้อมกันพร้อมข้อมูลใหม่กับสูตรพลังบวกจากอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงค่ะ สี่ห้าสองเจ็ดพิมพ์มาเลยที่ใต้คลิปนี้นะคะพิมพ์ด่วนๆใครที่พิมพ์คนนั้นรวยและตัวที่เน้นที่สุดสามตัวตรงวันนี้จะเฉลยพร้อมกันทั่วประเทศนะคะสี่ห้าสองเจ็ดลงทะเบียนได้เลยค่ะใครที่ดูรายการอาจารย์ส้มพารวยนะคะลงทะเบียนรับความรวยสี่ห้าสองเจ็ด สี่ตัวนี้จะเป็นตัวนำพาเปิดทางให้ได้โชคก้อนใหญ่รางวัลที่หนึ่งใครที่พิมพ์คนนั้นรวยนะคะก็ถือว่าเป็นการพิมพ์เพื่อให้จำว่าตัวเลขสี่ห้าสองเจ็ดนี้จะมีตัวที่จะออกรางวัลที่หนึ่งอยู่ในสี่ตัวนี้นะคะใครที่พิมพ์บ่อยๆก่อนหวยออกจะได้ไม่ลืมวันนี้ลงทะเบียนรับความรวยสี่ห้าสองเจ็ดเข้ามาได้เลยค่ะ เอาล่ะเรามาดูสำหรับเลขท้ายสองตัวงวดที่แล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสองหนึ่งนะคะงวดนี้อ่ะตามกันต่อค่ะสูตรพลังบวกงวดนี้ก็คำนวณได้เป็นเลขนะคะงวดนี้ได้เป็นตัวแรกมีสามกลับมาค่ะมีสามกลับมาแล้วก็มีศูนย์เหมือนเดิมนะคะหลังๆมาหวยก็จะมีศูนย์เยอะนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะเลขหนึ่งค่ะอีกหนึ่งตัวที่พูดไม่ได้นะคะก็คือหวยดังนั่นเองหวยดังนะคะตอนนี้ดังสุดๆคือหนึ่งสองนะคะแม้กระทั่งว่าสองหนึ่งเนี่ยออกไปแล้วแต่เชื่อไหมว่าบางคนยังซื้อหวยวันแม่เล่นอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าก็หวังว่าจะถูกเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อ้าวละวันนี้รางวัลไม่ได้มีแค่สองตัวบนสองตัวล่างเท่านั้นนะคะรางวัลอื่นๆรางวัลที่สอง สาม สี่ ห้ายังมีให้ทุกคนได้ลุ้นกันอยู่เหมือนเดิมนะคะสอง หนึ่งออกไปแล้วแต่หนึ่ง สองยังไม่ออกเพราะฉะนั้นวันแม่น่าสนใจมากๆเลยนะคะใครดูอยู่ตอนนี้วันนี้นะใครดูอยู่ตอนนี้อาจารย์ส้มอยากจะบอกทุกคนเลยว่างวดนี้หนึ่ง สองเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะเพราะว่าหลายคนไม่หยิบหรอกนะคะคิดว่าสอง หนึ่งออกไปแล้วหนึ่ง สองไม่ออกแน่ระวังจะออกรางวัลที่หนึ่งอ่าระวังหนึ่ง สองเนี่ยหวยวันแม่นี่เลยนะคะจะออกรางวัลที่หนึ่งเพราะเคยออกมาแล้วนะคะในหวยวันแม่เลยก็คือแปด หนึ่ง สองนะคะแปด หนึ่ง สองหรือว่าเอาล่ะตัวเนี้ยเดือนสิงหาคมก็คือแปดแต่บางคนก็ซื้อห้า หนึ่ง สองแล้วแต่คนชอบนะคะแล้วแต่คนชอบเลยแต่วันนี้นะใครดูรายการนี้อยู่นะคะอาจารย์ส้มพารวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วใช่ไหมคะพิมพ์มาเลยสี่ห้าสองเจ็ดสี่ตัวนี้แหละเป็นคำตอบให้ทุกคนได้รู้กันว่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งจะเป็นเลขอะไรที่สำคัญเรามาลองจับดูเล่นๆนะคะเลขดังอ่าชุดคู่เลขดังนะคะถ้าจับเล่นๆก็จะได้ตัวเลขแบบนี้เลยนะคะก็คือห้าเจ็ดเจ็ดห้า สองเจ็ดเจ็ดสอง ห้าสองสองห้านะคะก็จะเป็นเลขดังรวมถึงเจ็ดเจ็ดก็เป็นเลขเบิ้ลด้วยนะคะวันนี้มาถึงแล้วทุกคนรอคอยวันนี้อยู่เพราะเชื่อว่าหลายคนรอลงทะเบียนรับความรวยกับจอหวยออกกำลังวันจะได้รู้ตัวเลขเน้นเด่นดังตัวไหนมาแรงน่าซื้อน่าลงทุนน่าหยิบลอตเตอรี่มากที่สุดนะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์ก็ยังจะบอกว่างวดนี้นะคะอยากจะให้เน้นตัวเลขเดิมที่มีโอกาสที่จะมามากที่สุดนะคะตัวเลขเดิมที่มีโอกาสที่จะมามากที่สุดสังเกตจากสูตรพลังบวกนะคะงวดนี้ก็มีสามนะคะที่เป็นตัวเดิมนะคะแล้วก็สอง หนึ่งค่ะที่เป็นตัวเดิมนะคะมีสาม สอง หนึ่งที่ยังเป็นตัวเดิมเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมามากที่สุดนะคะในนี้ก็จะมีทั้งเลขสองเลขสามแล้วก็เลขหนึ่งค่ะ ส่วนสี่ห้าเจ็ดศูนย์นะคะก็จะถือว่าเป็นตัวรองนะคะไม่ใช่ตัวเน้นแต่อย่างใดวันนี้สามตัวตรงพร้อมให้ทุกคนดูเลขได้แล้วก็อยากจะให้ทุกคนกลับมาดูเหมือนเดิมนะคะเพราะสามตัวตรงงวดนี้นะคะตัวเลขที่อยากให้ซื้อเป็นเลขดังนะคะเป็นเลขดังหมายความว่าต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นหวยใต้ดินจะไม่รับทุกกรณีนะคะตัวเลขงวดนี้นะคะอาจารย์บอกเลยว่าตัวแรกน่าสนใจก็คือเจ็ดกับห้าอ่าสองตัวนี้นะคะซึ่งถ้าเป็นสามตัวตรงนะคะสามตัวตรงก็จะเป็นสี่ เจ็ด ห้านะคะตรงโต๊ดเลยสามตัวนี้สี่ เจ็ด ห้าตัวนี้นะคะตัวนี้ดังมากๆเป็นเลขมงคลด้วยนะคะใครดูอยู่นะคะให้ลองซื้อตามดูนะคะวันนี้เราไม่ได้บอกแค่หวยใต้ดินนะวันนี้บอกลอตเตอรี่ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่ตอนนี้สามตัวหน้าสามตัวท้ายไม่มีห้า สอง ไม่มีเจ็ดสองไม่มีสี่เจ็ดห้า แปดหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองรีบด่วนเลยนะคะรอทุกคนอยู่นะคะรางวัลใหญ่ๆค่ะเอาล่ะเจ็ดห้าอีกหนึ่งตัวที่คิดว่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ปีนี้ยังไม่ออกแต่จะออกแน่ในงวดนี้ได้แก่เลขนี้ค่ะคือเลขศูนย์นั่นเองค่ะ บางคนเน้นสี่สิบนะคะแต่งวดนี้อาจารย์จะเน้นห้าสิบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะงวดนี้ศูนย์มีโอกาสลุ้นมากๆนะคะศูนย์ที่มีโอกาสมามากที่สุดก็คือศูนย์ห้าบางคนมองไปถึงศูนย์สองก็มีนะคะศูนย์ที่คนเล่นเยอะก็คือเก้าศูนย์สองตัวนี้นะคะเป็นเลขมงคลนะคะเก้าศูนย์สองเนี่ยตัวนี้นะก็ต้องบอกว่าเก้าศูนย์สองหาซื้อยากนะใครที่หาซื้อได้ก็เก่งเลยนะคะหวยวันพฤหัสก็อาจจะใส่เป็นห้าศูนย์สองได้เหมือนกันนะคะวันนี้นะใครหาซื้อได้เก่งมากสำหรับเก้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สองเลขหน้าเลขท้ายสามตัวนะคะแต่ถ้าเป็นเลขที่อาจารย์เก่งก็จะเป็นเจ็ดห้าศูนย์หรือห้าศูนย์เจ็ดก็ได้แล้วแต่จะชอบตัวไหนก็ซื้อได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เจ็ดห้าศูนย์มาแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งตัว ถ้าเอาแบบมั่นใจก็จริงๆก็เน้นหวยออกวันพฤหัสนะคะก็คือดาวห้านั่นแหละมาแรงที่สุดเลยค่ะเอาล่ะวันนี้เรามาดูเลขดาวเด่นกำลังวันกันค่ะว่างวดนี้อาจารย์ส้มจะเน้นตัวไหนให้เป็นพิเศษ สำหรับเลขดาวเด่นงวดนี้นะคะเรามาดูพร้อมกันแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยงวดที่แล้วหนึ่งแปดสามหกนะคะงวดที่แล้วอาจารย์เน้นแปดนะคะแปดมาจริงแต่มาที่รางวัลเลขท้ายสามตัวค่ะอาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่เล่นหวยใต้ดินนะแต่ว่าหกหนึ่งแปดคนถูกลอตเตอรี่จากอาจารย์ส้มเยอะมากๆเลยนะคะหกหนึ่งแปดคนถูกเยอะมากๆนะตอนนี้นะคะและที่สำคัญเลขดาวเด่นงวดที่แล้วมีสามหกด้วยนะคะตรงๆเลยและงวดนี้เราก็ต้องตามต่อนะคะสำหรับงวดนี้เลขดาวเด่นกำลังวันมาแรงมากๆหลายคนบอกว่าอาจารย์หวยออกเสร็จเขียนเลยเพราะตั้งแต่อาจารย์สอนมานี่คือทำได้หมดเลยทั้งหวยไทยหวยลาวก็เอาไปคำนวณสูตรเดียวกันเลยนะคะและบางคนใช้สูตรนี้ในการคำนวณปรากฏว่าถูกหวยบ่อยขึ้นอ่าของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้วันนี้เราดูไปพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะสำหรับลูกศิษย์อาจารย์ส้มและ เอฟ ซี นะคะดาวเด่นวิธีการคำนวณง่ายมากเอาเลขกำลังวันมาวางเลยค่ะแบบง่ายๆเลยไม่ต้องคิดเยอะถ้าถูกก็คือถูกตรงแต่ถ้าไม่ถูกนะเต็มที่มาแน่นอนหนึ่งตัวก็บวกแต้มลบแต้มแค่นี้เองนะคะวิธีการเล่นง่ายมากๆค่ะ รับประกันเลยค่ะสูตรนี้เลขดาวเด่นกำลังวันจากอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงเข้าทุกงวดแน่นอนและงวดนี้นะคะหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหวยออกแรมสิบสองค่ำนะคะเพราะฉะนั้นเราใส่ไปเลยหนึ่งสองนะคะบางคนบอกว่าอาจารย์งวดนี้หนึ่งมาอีกไหมอ่ารอลุ้นมากนะคะงวดนี้หนึ่งจะมาหรือเปล่าอีกหนึ่งตัวนะคะเดือนแปดถ้าเห็นแบบนี้แล้วหลายคนบอกว่าสวยมากอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าแปดหนึ่งสองตัวนี้นะคะบอกเลยว่ามหาแพงอ่า แต่ถ้าใครซื้อได้ในแอปเป๋าตังรีบรูดจริงๆได้ทั้งเลขหน้าเลขท้ายเลยนะคะเอาให้หมดเลยนะคะแปดหนึ่งสอง หนึ่งสองแปดหรือแปดสองหนึ่งก็แล้วแต่ค่ะแต่งวดที่แล้วเนี่ยถ้าใครที่ซื้อสองหนึ่งนี่ถูกเยอะมากๆเลยนะงวดนี้ต้องตามดีๆนะคะสำหรับงวดนี้เท่าที่ดูอยู่ตรงนี้นะคะก็คือหวยออกวันพฤหัสเราต้องใส่ก่อนเลยก็คือดาวห้านั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะ เลขดังก็จะปรากฏอยู่แบบนี้เลยนะคะห้าสองแปดเท่าที่ดูนี่คือเลขดังทั้งนั้นเลยค่ะและอีกหนึ่งตัวนะคะนอกจากสองแปดที่ว่าดังแล้วบางคนก็บอกอาจารย์แปดห้านี่แหละเป็นเลขที่แบบคนตามเยอะมากๆเลยนะคะบางคนเขาก็ตามตัวนี้นะคะบางคนเขาก็ตามสองแปดแปดสองก็แล้วแต่งวดนี้ดังมากๆนะคะและดันไปตรงกับเลขหลวงปู่ศิลาอีกก็คือหนึ่งสองห้านี้เลยนะคะ โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วก็กลัวว่าสองสี่จะมาเหมือนกันนะคะเพราะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวดังมากๆนะคะก็กันไว้ให้อีกสักหางหนึ่งแล้วกันสองสี่ สองห้า สองหกนะคะสามตัวนี้หาซื้อยากงวดนี้หลักสองเนี่ยคือแรงนะคะแรงมากตั้งแต่สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านี่คือดังทุกตัวแรงทุกตัวในงวดนี้เลยนะเลขหลักสองมาแรงมากเพราะฉะนั้นวันนี้ใครดูอยู่นะคะตัดสินใจให้ดีถ้าชอบตัวไหนก็เลือกเลยตัวนั้นนะคะและแน่นอนรับประกันความรวยให้อีกขั้นหนึ่งใครที่อยากจะให้อาจารย์เน้นเลขหลักให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งวดนี้นะคะก็จะให้เข้าเลยสามตัวตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหางนี้อ่าจะเป็นตัวไหนล่ะตัวนี้หางนี้นี่แหละนะคะจะเป็นตัวไหนที่อาจารย์จะฟัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสองแปดห้า ตัวไหนกันแน่ที่จะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ งวดนี้อาจารย์ส้มมีคำตอบให้ทุกคนนะคะเพียงพิมพ์คำว่าหนึ่งสองแปดห้ามาที่แอดส้มไทยได้เลยค่ะใครที่ทำไม่เป็นนะคะกดลิงก์สีฟ้าด้านล่างนี้เลยนะคะถ้าพิมพ์คำนี้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเลข ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเลขดาวเด่นจะถูกจัดส่งให้ทุกคนทางไลน์ส่วนตัวฟรีค่ะ ไม่พอแค่นั้นนะคะทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษดูเลขดาวเด่นฟรีตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางไลน์ส่วนตัวอาจารย์ส้มพารวยอีกด้วยนะคะใครที่ทักไปก่อนจะได้รับสิทธิ์ก่อนนะคะแต่จะต้องลงทะเบียนตัวเลขเหล่านี้ หนึ่งสองแปดห้า เป็นรหัส